ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้แน่นอนว่าก็มีการอัปเดตรถใหม่เข้ามาผมก็จะเป็น Patrician เป็นรถ Class B สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของรถคันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปเก่าย้อนหลังกันได้นะแต่หัวข้อหลักเนี่ยที่เราจะพูดคุยกันนะผมจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างรถคันใหม่ล่าสุดกับรถยอดนิยมอย่าง Razor ความสามารถของ Razor ผมค่า status ที่เขาแนะนำเนี่ยจะเป็นค่า collision แล้วก็ค่า turn เป็นหลักนะผมทำให้การใช้งานของรถคันนี้เนี่ยเน้นไปที่อัตราชนแล้วก็เวลาเราเนี่ยเผลอชนกำแพงหรือว่าโดนผู้เล่นคนอื่นขับรถมาชนเนี่ยความเร็วของตัวรถเนี่ยจะไม่ค่อยตกแล้วอัตราการเข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างเลี้ยวง่ายหันหน้ารถซ้ายขวาก็ได้ง่ายทำให้เราเนี่ยสามารถทำ Advanced Drift เนี่ยติดได้ง่ายด้วย ค่ารองลงมาเนี่ยก็คือ Drift Accel แล้วก็ Thruster กับ End Tank ตามลำดับทำให้การใช้งานของรถคันนี้เนี่ยเป็นกึ่งกึ่ง status แบบ balance ใช่ไหมแต่ว่าโดยส่วนมากที่จะเน้นเนี่ยก็คือทำให้รถเนี่ยแข็งแล้วก็การเข้าโค้งที่นุ่มนวล สำหรับรถใหม่ผม Patrician เนี่ยจะเป็นรถตระกูลสาย drift ครับผมถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับรถตระกูลสาย drift ด้วยกันแล้วเนี่ยอย่างเช่น Big Q หรือว่า Dove การใช้งานของรถคันนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าค่า collision เนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่ารถพวกนั้นครับผมทำให้การใช้งานเวลาเราโดนคนอื่นชนหรือว่าชนขอบฟุตบาทความเร็วของตัวรถเนี่ยก็จะไม่ค่อยตกเท่าไหร่ผมแต่ว่าก็มีข้อเสียเข้ามาครับผมก็คือทางด้านของตัวค่า turn ที่ค่อนข้างจะแรดูน้อยไปนิดนึงนะทำให้การใช้งานในส่วนของตอนที่เราเนี่ยเข้าโค้งอะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะกดยากนิดนึงถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะสำหรับคนเล่นมือใหม่ที่ต้องการฝึกในส่วนของตัว Advanced Drift สำหรับการเปรียบเทียบ status ของรถ 2 คันนี้ผมค่าที่เหมือนกันเลยเนี่ยจะมี Accel End-Tank แล้วก็ Thruster แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันอยู่ก็จะมีทางด้านของตัวค่า Drift Collision แล้วก็ค่า Turn มาดูกันที่ทีละอย่างนะ ค่าแรกเลยผมค่า Drift เนื่องจากว่ารถใหม่ Patrician เนี่ยมันเป็นรถสาย drift อยู่แล้วใช่ไหมก็เลยค่อนข้างที่จะมีค่า drift สูงกว่าการเก็บเกจการเข้าโค้งตอน drift เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าแต่ในส่วนของค่า collision เนี่ย Razor เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่าในเรื่องของเราเนี่ยออกสตาร์ทแล้วก็เบียดกับผู้เล่นคนอื่นที่ต้องการที่จะแซงโค้งแรก Razor เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่ดีกว่านั่นเองนะ แล้วก็ค่าสุดท้ายเนี่ยตอนที่เราเนี่ยทำการเข้าโค้งต่างๆสังเกตว่า Razor เนี่ยกราฟมันค่อนข้างสูงกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าโค้งการทำ Advanced Drift เนี่ยก็จะค่อนข้างติดง่ายกว่าในส่วนของตัวรถใหม่อย่าง Patrician ต่อมาการเปรียบเทียบของการปรับแต่งของระบบเครื่องยนต์นะผม Patrician จะมี 2 สาย สายแรกเนี่ยจะเน้นที่ความเร็วสูงสุดบวก3และระยะเวลา mini boost บวก7ความเร็วสูงสุด mini boost บวก1สายที่2จะเน้นที่ความเร็วสูงสุดบวก3และความเร็วสูงสุดของ nitro บวก1แล้วก็ Razor ผมสายแรกเนี่ยจะเน้นที่ความเร็วสูงสุดบวก3ระยะเวลาของ Quick Boost บวก7ความเร็วสูงสุด mini boost บวก1แล้วก็สายที่2เนี่ยจะเป็นความเร็วสูงสุดบวก3กับ nitro บวกอีก1สังเกตได้ว่าสิ่งที่แตกต่างของ2สายนี้ของระบบเครื่องยนต์เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็น Patrician เนี่ยจะเน้นที่ Mini Boost เป็นหลัก แล้วก็ Razor เนี่ยจะเน้นที่ทางด้านของตัว Quick Boost เป็นหลักทำให้การใช้งานของรถ2คันนี้เนี่ยมันแยกอย่างชัดเจนเลยนะ ต่อมาผมที่ระบบขับเคลื่อน ก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยผมทั้ง 2 คันนี้ก็จะเพิ่มที่ Basic Power บวกอีก 7 ทำให้การใช้งานเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยทั้ง 2 คัน ระบบเชื้อเพลิงทั้ง 2 คันนี้เนี่ยก็ไม่มีแตกต่างอะไรนะทั้ง 2 อย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็คือเพิ่ม Nitro Power บวก 6 เวลา Nitro บวก 2%และความเร็วสูงสุดของ Nitro บวกอีก 1 ระบบเทอร์โบผม Patrician จะมี 2 สาย สายแรกเนี่ยจะเน้นที่ Mini Boost Power บวก 6 ระยะเวลาของ Mini Boost บวกอีก 5%และความเร็วสูงสุดของ Mini Boost บวกอีก 2 สายที่ 2 จะเน้น Basic Power บวก 2 Mini Boost Power บวก 4.5 และความเร็วสูงสุด Mini Boost บวกอีก 3 ถ้าเกิดเป็น Razor เนี่ยจะมี 2 สายเหมือนกัน สายแรกเนี่ยจะเน้น Quick Boost Power บวก 6 ระยะเวลา Quick Boost บวก 5 และความเร็วสูงสุดของ Mini Boost บวกอีก 2 สายที่2เนี่ยจะเน้น Basic Power บวก 2 Quick Boost Power บวก 4.5 และความเร็วสูงสุดของ Mini Boost บวกอีก 3 สังเกตได้ชัดเลยผมสำหรับการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนก็คือเหมือนกันหมดเลย แต่เพียงแค่แตกต่างกันก็คือทางด้านของตัว Patrician เนี่ยจะเน้นที่ระยะเวลาของ Mini Boost เป็นหลัก แต่ในส่วนของตัว Razor เนี่ยจะเน้นที่ทางด้านของตัว Quick Boost เป็นหลัก ระบบสุดท้ายผม N-Tank สังเกตได้ชัดว่าทั้ง 2 คันนี้เนี่ยก็จะมี 3 สายเหมือนกันเลย โดยสายที่ 1 และก็สายที่ 3 ของทั้ง 2 คันนี้เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะ ก็คือเพิ่มความเร็วสูงสุด Mini Boost แล้วก็ Charge Time ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่3เนี่ยจะเป็นความเร็วสูงสุดบวก 0.5 แล้วก็ Charge Time บวก 6 แต่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือสายที่ 2 ของทั้ง 2 คันนี้ ทางด้านของตัว Patrician เนี่ยจะเน้นไปที่ทางด้านของตัว Mini Boost บวก 3 แล้วก็ระยะเวลา Mini Boost บวก 2 กับ Charge Time บวก 4 แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Razor จะเน้นที่ Quick Boost Power บวก 3 แล้วก็ระยะเวลา Quick Boost บวกอีก 2%แล้วก็ Charge Time บวกอีก 4 ในตอนนี้ผมก็คงคาดการณ์ว่าทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยใช่ไหมว่ารถที่เน้น Mini Boost กับรถที่เน้น Quick Turn เนี่ยในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยสองค่านี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดูที่ตัวอย่างกันได้เลย มาดูกันที่ค่า Mini Boost กันก่อนเลยผม อย่างแรกเลยเนี่ยตอนที่เราเนี่ยสตาร์ทออกตัวใช่ไหมมันก็จะเกิด Mini Boost เนี่ยให้เราสามารถพุ่งทะยานได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยผมทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการที่จะขึ้นนำเป็นอันดับที่ 1 ได้ ต่อมาผมสำหรับค่า Mini Boost ที่สำคัญก็คือเวลาเราเนี่ยกดในส่วนของตัว Advanced Drift CWW หรือ WCW ก็ตามเนี่ยการที่เราเนี่ยกด Mini Boost 2 ครั้งเนี่ยเท่ากับว่าเราจะสามารถเพิ่มระยะเวลาของท่าพิเศษเหล่านี้ได้ให้อยู่นานขึ้นพอท่านี้อยู่นานขึ้นนั่นเท่ากับว่าความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบกว่ารถคันอื่นที่ความเร็วหมดก่อนนั่นเองสำหรับค่า Quick Turn นะผม ในบางด่านที่เราเนี่ยจำเป็นต้องกด Quick Turn เยอะๆผม ซึ่งมันค่อนข้างส่งผลมากเลยผมใครที่มี Quick Turn อยู่ได้นานกว่า ในช่วงที่เราเนี่ยต้องแซงในจังหวะนี้เนี่ยอย่างเช่นด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นตรงจุดนี้ใช่ไหมก็จะค่อนข้างได้เปรียบกว่าเพราะความเร็วสูงสุดของเราเนี่ยอยู่ได้นานกว่าอีกฝ่ายนึงก็จะเพิ่มโอกาสในการที่เราเนี่ยวิ่งแซงคนอื่นได้ในจังหวะนี้ และเพื่อให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนของรถ 2 คันนี้เนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบกันในเรื่องของการใช้งานเจาะลึกตอนวิ่งปกติ ตอนกดเทอร์โบ ตอนกด CWW แล้วก็ WCW มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยผมสำหรับการออกตัวทั่วๆไปแล้วก็ความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Patrician เนี่ยความเร็วสูงสุดก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 194.2 หน่วย ต่อมาสำหรับ Razor ผมตอนที่เราเนี่ยวิ่งตามปกติความเร็วสูงสุดแล้วก็ตอนออกตัวเนี่ยความเร็วเนี่ยสามารถทำได้คือ 193.8 ถึง .9 หน่วยสำหรับความเร็วตามปกตินะ ต่อมาการออกตัวด้วยกด Mini Boost 2 ครั้งผมความเร็วสูงสุดของ Patrician เนี่ยสามารถทำได้ถึง 234 หน่วย สำหรับ Razor ผมตอนที่เราเนี่ยออกตัวด้วยการกด Mini Boost เนี่ยความเร็วสูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ถึง 236 หน่วย ซึ่งมันจะต่างอยู่ 2 หน่วยจากทางด้านของตัว Patrician นะ สำหรับความเร็วสูงสุดตอนกดเทอร์โบตามปกติผมทางด้านของตัว Patrician เนี่ยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 264.7 หน่วยด้วยกัน สำหรับ Razor ผมความเร็วสูงสุดตอนที่เราเนี่ยกดเทอร์โบได้ผมก็จะอยู่ที่ 264.4 หน่วย ในจังหวะที่เราเนี่ยกด CWW ผม Patrician เนี่ยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 297 หน่วยด้วยกัน สำหรับ Razor ตอน CWW ผมความเร็วสูงสุดเนี่ยก็สามารถทำได้สูงถึง 298.2 หน่วยค่อนข้างสูงกว่า Patrician ประมาณ 1.2 หน่วย สำหรับอย่างสุดท้ายผม WCW เนี่ยความเร็วสูงสุดของ Patrician สามารถทำได้ถึง 270.6 หน่วย สำหรับ Razor ผมตอน WCW เนี่ยความเร็วสูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ 270.7 หน่วย ก็สังเกตได้ว่าความแตกต่างของทั้งสองคันเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ จากที่เราเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนเลยผมว่าทางด้านของตัว Razor เนี่ยความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะแรงกว่า Patrician เนี่ยเล็กน้อย ต่อมาผมที่เราเนี่ยจะทำการเปรียบเทียบกันก็คือในเรื่องของการใช้งานในโหมดต่างๆ ในเรื่องของโหมดไอเทม อันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่า Razor เนี่ยจะมีภาษีเหนือกว่าอีกแล้วผม ด้วยความสามารถที่เป็นรถสาย collision สูงใช่ไหม แล้วก็ในเรื่องของโหมดการใช้ไอเทมเนี่ยในเรื่องของการ drift เนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้น Razor ก็ยังคงได้เปรียบกว่าในเรื่องของการใช้งานโหมดที่หลากหลายกว่า สรุปการใช้งานจริงก็ผมมาดูที่ Patrician กันก่อน ก็ต้องขอบอกว่าข้อดีของ Patrician ก็คือจังหวะที่เราเนี่ยสตาร์ทเนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบกว่ารถคันอื่นมากเลยผม ด้วยความสามารถของความแรงของตัว Mini Boost เนี่ยทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งได้ และพอเราเนี่ยทำการขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลต่ออัตราการเข้าโค้งแรกผมที่จะลดโอกาสที่จะโดนคนอื่นเนี่ยชนนั่นเองก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการได้เปรียบมากๆเลยในจังหวะช่วงแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของรถคันนี้ผมเป็นรถที่เป็นตระกูลกึ่งสาย drift ทำให้เราเนี่ยสามารถ drift แป๊บเดียวเนี่ยเกจก็เต็มหลอดทำให้เราสามารถเติมในส่วนของตัว WCW แล้วก็ CWW เนี่ยได้อย่างต่อเนื่อง เหมาะมากครับผมสำหรับคนที่ชำนาญในการกดพวก Advanced Drift ต่างๆ แล้วเนี่ยจนคล่องแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลองใช้รถคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าการกด Advanced Drift เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพุ่งทะยานได้แรงกว่าทางด้านของตัว Razor มากๆ แล้วก็ข้อที่ถึงต้องระวังอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ครับผมก็คือรถมันค่อนข้างที่จะดูส่ายเบาๆ แล้วก็แปลกๆในจังหวะที่เราเนี่ยเข้าโค้งเนี่ยรถบางครั้งเนี่ยมันก็ตีหน้าแบบหันไม่ทัน เนื่องจากว่าค่า turn มันค่อนข้างต่ำนะ ก็เลยกลายเป็นรถที่ผมไม่ค่อยแนะนำนิดนึงนะสำหรับคนเล่นใหม่ก็อาจจะข้ามไปก่อนก็ได้ผม รอจนกว่าระบบใหม่ผมที่จะเป็นเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนใช่ไหมที่เราเนี่ยจะสามารถวิ่งแข่งกันได้โดยไม่ชนกันเอง ก็ระบบนั้นมาเมื่อไหร่เนี่ยรถคันนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบขึ้นมาทันทีเลยผม แต่ในตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวระบบนั้นเนี่ยมันยังไม่มาไม่ถึงใช่ไหมก็เลยบอกได้เลยว่าอาจจะยังใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควรณ patch ปัจจุบันนี้นั่นเองนะ แล้วก็ข้อเสียอีกนิดนึงครับผมสำหรับรถคันนี้ก็คือ เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถตระกูลสาย drift ใช่ไหมทำให้ความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยมันค่อนข้างต่ำถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปสะกิดอะไรเยอะจนเกินไปเนี่ยทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ยกว่าจะดึงความเร็วกลับมาได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช้าอยู่พอสมควรนะ สำหรับการใช้งานจริงของ Razor ผมถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ Patrician แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าตอนสตาร์ทของเราเนี่ยเราอาจจะทำความเร็วสู้ไม่ได้ผม แต่ในเรื่องของการเข้าโค้งของเราผมค่อนข้างที่จะเข้าโค้งได้ง่ายกว่าทำให้จังหวะในการกด CWW แล้วก็ WCW เนี่ย Razor เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่านั่นเองเนอะเหมาะสำหรับคนเล่นใหม่เลยผมที่ต้องการฝึกการเข้าโค้งที่ง่ายดายแล้วก็นุ่มนวลหรือว่าโค้งยากๆอะไรพวกนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารถค่าคันด้านของตัว Razor เนี่ย turn มันสูงทำให้เราเนี่ยหันหน้ารถได้ค่อนข้างเร็วผมก็เลยเหมาะสำหรับคนเล่นที่เป็นมือใหม่มากๆเลย ถามความสามารถของตัวค่า collision ที่สูงจัดๆเลยผมทำให้การใช้งานของรถคันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นมือใหม่ก็ตามที่เผลอโอกาสชนสิ่งก่อสร้างหรือว่าโดนคนอื่นชนเนี่ยความเร็วมันก็จะไม่ตกไม่มากใช่ไหมซึ่งมันจะแตกต่างกับ Patrician เนี่ยคือถ้าเกิดว่าโดนชนเยอะจนเกินไปเนี่ยรถมันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยผมก็ยังคงเชียร์ว่า Razor อัตราเร่งมันค่อนข้างที่จะสูงกว่าเล็กน้อยทำให้เราเนี่ยสามารถดึงความเร็วได้ดีกว่าและบางด่านเนี่ยที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้อง quick turn แล้วก็ต้องเจอบ่อยๆในด่านที่ระดับสูงประมาณสัก 4 ดาวถึง 5 ดาวเนี่ย Razor มันก็ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นกว่าณ patch ปัจจุบันนี้นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงใน patch อนาคตเนี่ย มันก็จะมีรถตระกูลสาย drift มาใหม่ที่มีความสามารถที่สูงกว่าทางด้านของตัวสายทางตรงอย่าง Razor นะแต่ว่ากว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยคงต้องรออีกนานพอสมควรเลยสำหรับข้อเสียของ Razor ผมเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเนื่องจากว่าค่า drift เนี่ยค่อนข้างต่ำผมทำให้เราเนี่ยกว่าจะเก็บเกจ drift จนเต็มหลอดได้เนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการตีหน้ารถหรือว่าจังหวะในการที่เราเนี่ยต้องหันหน้า drift อะไรพวกนี้เนี่ยมากกว่ารถทั่วไปอีกเล็กน้อย ปัญหาจากที่ผมเจอมาก็คือบางครั้งที่เราเนี่ยใช้ Razor ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นคนเล่นที่ยังควบคุมการ drift ไม่คล่องเนี่ยปัญหาเลยก็คือเวลาเราเนี่ยจะเข้าโค้งถัดไปปุ๊บเนี่ยเกจของเราเนี่ยมันจะขาดอีกนิดนึงเสมอทำให้การใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถกด CWW ได้อย่างต่อเนื่องก็ต้องฝึกกันเล็กน้อยผมสำหรับคนที่อยากจะใช้งานรถคันนี้ให้ได้คล่องๆและเกิดพูดเรื่องของความง่ายของการใช้งานเนี่ยก็เชียร์เลยผม Razor ในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการใช้งานอยู่นั่นเองนะ แต่เอาจริงๆแล้วผมในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันก็อยู่ที่แต่ละคนนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็ชอบรถที่มัน drift ดีๆ drift ง่ายๆแต่บางคนเนี่ยเขาก็ชอบรถที่มันหันหน้าง่ายจะได้เข้าโค้งง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการใช้งานของรถแต่ละคันเนี่ยมันก็อยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนจริงๆนะแต่ถ้าเกิดให้ผมเชียร์โดยตรงเนี่ยผมก็ยังคงเชียร์ Razor อยู่นะเพราะเนื่องจากว่า Razor เนี่ยมันแก้ปัญหาของคนเล่นมือใหม่ได้ก็คือเวลาเราหันหน้ารถอะไรก็ตามหรือว่าเข้าโค้งก็ตามเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมตัวรถเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นนะผมก็มาลุยสักนิดนึงเนี่ยสังเกตได้ว่าปึ๊บหันหน้าแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเติมในส่วนของตัว drift mini boost อะไรต่างๆได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บแล้วข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของ Razor ผมก็คือ quick turn อะไรพวกนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะอยากเขาเสียนิดนึงก็คือ สังเกตว่าเมื่อกี้นี้ความเร็วของตัว boost เนี่ยมันขาดอีกนิดเดียวมันจะเต็มหลอดใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นข้อเสียหลักๆของรถคันนี้นิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ควบคุมการ drift ได้แล้วเนี่ย ปัญหาอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ยสังเกตว่ามันจะขาดอีกเล็กน้อยตลอดก็ต้องอาจจะต้องเติม boost ตอนสุดท้ายนะ ในการเข้าโค้งครับผมนุ่มนวลแล้วก็ง่ายได้เหมาะสำหรับคนเล่นมือใหม่ที่ต้องการจะฝึกในช่วงแรกนั่นเองนะแล้วก็ความแรงของตัวเทอร์โบเนี่ย basic พื้นฐานเนี่ยโอเคแรงครับผม บึ๊ดCWW เนี่ยสังเกตมันจะขาดเทอร์โบอีกนิดนึงก่อนเข้าโค้งก็ต้องเติมเกจอีกเล็กน้อยนะ ปึ๊ดปึ๊ด ตรงยาวๆไปครับผมตอนนี้โอเคเทอร์โบเรามีเยอะพอดีครับผมก็เก็บไว้ใช้จังหวะที่เราเนี่ยลงเนินได้พอดีเลยนะ อ่ะกดสักนิดนึงก่อนแล้วกันครับผมใช้เทอร์โบหน่อย กด double boost อีกครั้งนึงเนี่ยสังเกตว่าเกจมันจะขาดอีกนิดนึงเสมอเลยนะจากที่ผมเนี่ยสังเกตมานะ โอเคเติมอีกนิดนึง ยิงยาวไปครับผมเนี่ยสังเกตว่าเทอร์โบมันจะขาดอีกนิดนึงเกือบจะเต็มแล้วอันนี้เป็นข้อเสียของรถคันนี้เลยผมอ่ะชนไปหน่อยครับผมแต่ไหนก็หันหน้าไม่ทันแล้ว วิ่งยาวไป ตึ๊ดตึ๊ด โอเคคนอื่นกำลังทยอยตามมาผมก็ค่อยๆขับได้ชิวๆนะเนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยใครที่กดในส่วนของตัว CWW เนี่ยได้ดีกว่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีภาษีเหนือกว่านะในเรื่องของการใช้งานแข่งขันเพราะว่า เราจะทำความเร็วได้สูงกว่าแล้วก็ความเร็วของเราเนี่ยเมื่อเราเนี่ยสูงกว่าปุ๊บเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของการเข้าโค้งแล้วก็การวิ่งตอนที่เป็นทางตรงต่างๆนั่นเองนะ ปึ๊บปึ๊บ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการเปรียบเทียบของรถ2คันนี้สำหรับเพื่อนๆผมที่มีความคิดเห็นยังไงสำหรับรถ2คันนี้ว่าชอบคันไหนมากกว่ากันเนี่ยก็เหมือนเดิมว่าอย่าลืมที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ได้ที่ข้างใต้ description กันนะเพราะผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะชอบรถแนวไหนนั่นเองนะ เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ